ก็กะไปแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ ก็ลบก็ลบคลิปออกเลยแล้วกัน อืม ก็ไปตามล่าสุดของผมก็สามร้อยสิบสองคนจริงๆผมไปดูมาไง แน่นอนว่าทำไมผู้ติดตามเยอะจังวะ ก็งงใส่ว่าทำไมผู้ติดตามเยอะเหมือนกัน คือคลิปเราก็ธรรมดานะแถมไม่ใช่เหมือนยูทูบเบอร์ช่องไหมครับไปเดียวกันอะ คือช่องเขาอะ ก็ทำงานได้ดีมากถึงไม่ใช่ม็อบที่เขาทำก็เถอะ แต่ ยังไงผู้ติดตามเยอะมันก็สับเราก็สรุปแปลกดี แต่ทำไมต้องชื่อคลิปนั้นเนาะว่า หากคุณถามตรงๆเนี่ยคุณจะได้อะไรไหมไอ้ผมถามไอ้นี่ผม ไอ้ผมเป็นชื่อชื่อ ไอ้ชื่อ ชื่อคลิปทำไมต้องชื่อคลิปเหมือนกันนะถ้าผมถามน้องตรงๆน้องเขาจะตอบไหม ไงคนส่วนใหญ่อะให้ดูที่ดูคลิปผมส่วนใหญ่อะ อาจจะไม่ แต่ถ้าเป็นน้องเขา มีสองข้อก็คือจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้ เพราะน้องเขาก็บางทีก็เราถามเรื่องอันนี้ลงกี่โมงน้องเขาก็ไม่ตอบเลยคือผมก็เคยถามมาครั้งนึงนะ ก็ค่าจะแบบ บางทีสำหรับน้องเขา น่าจะราคาก็ได้มั้ง คือเขาไม่พูดตรงๆหรอกคือเขามี Discord ไงถ้าน้องเขามี Discord แล้วเขาก็สามารถพูดระบายส่วนส่วนตัวของเขาได้ เพราะมันเป็นที่ส่วนตัวของเขาไง อืม ไม่เหมือนเราหรอกที่แบบ แต่ใครไม่รู้มันเป็นมา ไม่เลย แถมเราก็สงสัยเขาด้วยนะ ถ้าเขาเกิดจะมันด่ารับหลัง ก็ไม่แปลกใจหรอก ก็ถ้าจะไปบ้านน้องอยู่ อืม ก็ไม่ก็กลับไปแล้วว่าคลิปต้องโดนตัด ก็คิดว่าคลิปออก จะคลิปนี้ต้องตัดด้วยไหมวะ อืมฮึ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็สงสัยน้องหลายเรื่องเลยแหละอย่างเช่น ว่า ทำไมแต่ทีที่เราถามอะบางทีน้องก็ตอบบางทีน้องไม่ตอบ อย่างเช่นไอ้เมนพวกที่เราถาม ก็ไม่มีอะไรจะพูดหรอก หาเรื่องอะไรพูดแหละแต่สุดท้าย ก็ไม่อะไรเลยมีมันก็มีไม่มีอะไรจะพูดอยู่เลย นั่นไม่ใช่ไม่กี่ช่องหรอกที่ค่อยพูดมากอะไร แต่ถามแต่ทีนี้ไม่ดิชื่อคลิปไม่คุ้นน่าโดนตกมากเลย นั่น ผมก็สงสัยนานแล้วล่ะ แถมชื่อคลิป แน่นึงนะเดี๋ยวจะเอาชื่อคลิป ไม่ได้แฮะไอแอปหนึ่งที่เราใช้อยู่อ่ะมันไม่มีแบบ แอปแบบกล้องไง ป้าเดี๋ยวจะเอามา พูดหน่อยนะกันว่า อื ก็ว่าจะไม่ได้เลยแฮะ ก็จบบ้านน้องใหญ่มาก ใหญ่นี้ก็ทางใหญ่เลยแล้วกัน มีของด้วยเหรอ ถ้าน้องเขาเกิดจะทำคลิปไหมครับน้องเขาก็ทำได้แหละมั้ง คือโนมอนที่ที่น้องทำด้วย โอ้โห มอนน่าจะน้องน่าจะเคยใช้อยู่แหละ ก็ไม่มีอะไรจะพูดหรอกนะ คือสงสัยน้องหลายเรื่องนะเช่น ไอ้คลิปที่เป็นคลิปเต้นรีเมค หนึ่งจุดเจ็ด ไงผมไปแปลมาแล้วมันมั่วมาก ก็เลยสงสัยว่า น้องเขารู้ภาษาญี่ปุ่นจริงไหมหรือว่าไม่รู้ ถ้าเราถามแบบนี้ถ้าตรงๆอะถ้าน้องเขารู้คลิปใหม่ปุ๊บถ้าเราถามแบบนี้ไปอะ น้องเขาอาจจะไม่ตอบหรือก็ตอบแหละแต่อาจจะเรียกคำถาม เพราะบางทีที่เราถามไปอะน้องเขาไม่ตอบด้วยซ้ำ อืม เอา ก็ลองดูแบบบ้านอยู่ว่าเป็นแบบไหน ก็ ถ้าเราถามตรงว่าทำไมชื่อคลิปมันไอคลิปอัพไออัปเกรดหนึ่งจุด เจ็ดทำไมมันดูมั่วจังน้องเขาจะมีคำถามหลาย ไม่ดีน้องเขามีคำแค่ตัวหลายหลายข้อเลยแหละ ส่วนเหลือแค่หลังคา หลังคาแบบเปลี่ยนมาแบบเปิดวะ เอ๊ ก็ ไม่รู้แล้วกันสร้างแล้วกัน โอเค ถ้าน้องเขามาเห็นคลิปนี้หรือเห็นอะไรคลิปแรกไอ้คลิปที่ ฉลองผู้ตามสามร้อยสองสิบสองคน ก็ขอบคุณนะที่มีผู้ตามเยอะอย่างนี้แต่สังคมแปลกใจมาก ที่ไอ้ช่องที่ไม่ครับดูแบบโง่ๆแล้วมีผู้ตามเยอะซะงั้นทั้งที่ผมทำมาตั้งนานแล้วแถมผมก็ทำคลิปไม่ครับตั้งเยอะ มันไม่ค่อยมีผู้ตามเยอะเท่าไหร่หรอกแต่พอมาทำซีรีส์ ไปเดโตปุ๊บมีคนดูเยอะเลย ก็ขอบคุณนะ อืม ที่ ไปคลิปไม่ต้องคาดหวังนะว่าจะเนื้อหาดีอะ คือคลิปเราก็ทำนานสุดๆ เอ้า อ๋อคือเปลี่ยนหมด ก็ขอบคุณนะที่ผู้ตามเยอะ แต่ไม่ต้องแต่ไม่ต้องมีผู้ตามเยอะอีกนะ คือจะคาดหวังคลิปไปตั้งนานเนี่ยแค่คลิปแบบ ไอ้ไปในตัวคือเขาก็จะธรรมดานั้นมีผู้ตามเยอะทั้งนั้น ก็ขอบคุณนะแล้วกัน คือพูดแต่เรื่องน้องอะไม่พูดแต่ผู้ตามมั่ง น้องก็จะแบบแม่งไม่หมั่นไส้ก็รำคาญแหละ คนไหนจะพูดถึงกันมาคนเดียวอะ ไม่มี คือต้องพูดถึงผู้ตามมั่งดิ อืมฮึ คลิปตัวตัดแต่ตอนไหนวะเนาะ เกลือไปเลย แต่ไม่มั้งลงคลิปเก่าๆไปแล้ว อืม ราคา ก็ต้องเป็นสีอะไรวะ ที่ต่างกับสีเทา สีขาวเหรอ เอานี้นะกัน ยังไงถ้าน้องเขา มีคนสงสัยว่า ถ้าน้องเขาดูคลิปนี้ น้องเขาจะมีปฏิกิริยาอะไรหรอ คือน้องเขาเคยบอกผมในเมนว่าตอนที่ รีเมค หนึ่งจุดเจ็ด นะ น้องเขาเคยพูดไว้ว่า ก็ ยังติดตามอยู่และข้างและดูว่าจะพัฒนาไปถึงเมื่อไหร่ แน่นอนว่าไม่ได้ดูแบบพายแล้วล่ะ คือมีกระจกนะอยู่ข้างหลังนี่ไง ก็ ไม่อยาก เท่าไหร่ แล้วมันต้องทำสะพานเหมือนน้องด้วย แต่จะไม่เอาดินมาตบตรงนี้นะ เนี่ยเนี่ยจะไม่เอาหรอก มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แต่ คือช่องเรากับช่องน้องอะ คือไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ คือเรียกว่าแบบ <laughs> คือน้องเขามาติดตามเราเอง เราก็ติดตามน้องเขาด้วยเหมือนกัน คือเรียกว่าไม่ค่อยอยากสนิทเท่าไหร่หรอก คือใคร คือเคยไปเม้นช่องน้องเขาอะไรแต่ไอคลิปที่เรารู้จักกันอะ อืม เปิดเกิดเปิดเพลงนั้น โอ้ยแล้วกัน ไม่ ยังไงแค่น้องน้องเขาเกลียดก็ไม่ ก็ไม่แปลกใจหรอก แป๊บนึง iPad มาเปิดนาน เป็นเพลงลูก นกลูกขาถูเนี่ยนะ เปิดนานอยู่แล้วล่ะ เปิดดู อืมแป๊บนึง ร้องเพลงอยู่ เอ้า ไม่เบาเสียงหรอ เอ้า เป็นอะไรของมันวะ นี่ไง ไอเพลงเนี้ย อัปเกรด หนึ่งจุดเจ็ด คือตอนเวอร์ชันที่มันไม่รีเมคอะ ไม่ดิ ไม่ได้เรียกว่ารีเมคคือที่ว่าแก้ไขทั้งหมดเลยดีกว่า ทั้งฉาก อะไรพวกเนี้ย เขาแก้ไขหมดเลย แล้วก็ไอ้พวกหน้าปก แล้วก็เขาก็เปลี่ยนแปลงด้วย ก็ ถ้าคือตอนที่รู้จักกันนะ คือผมพิมพ์ว่า คลิปเพลงเพราะมาก หากคุณเกิดไม่เชื่อ ก็ไม่ฟัง เออ ชื่อช่องว่า สาม ในหนึ่ง สามศูนย์เจ็ด แล้วก็ R เล็ก ไปฟังได้แล้วกัน ผมอยู่ไห แล้วกันถ้าน้องเขาจะเกลียด ตั้งแต่ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องพูดแบบนั้นแหละ น้องเขาเกิดว่า คือ เราถามตรงแบบเนี้ยน้องเขากล้าพูดไปเกียร์ไง สำหรับเราก็มีสองแบบก็คือเกลียดไปเลย แล้วก็มีตามอยู่แต่แค่ ไม่ค่อยจะกวนใจเท่าไหร่เราเลยเรา ไอ้คำถามมันจะเป็นแบบเนี้ยมันก็มีคนถามหรอก ไม่ใช่ช่องเราเนี่ยที่ถาม ถามมายังไงก็รู้อยู่ดีว่า เราจะเป็นแบบไหน เอิ่ม ก็เป็นคลิปฉลองยอดซับที่แบบ มันก็ ธรรมดานะ เดี๋ยวจะหาสีแนวต่างแล้วกันสีเขียวงี้มันจะตัด เลี่ยนเกิน สีขาวอ่าสีขาวแล้วก็ไฟ ไฟเนี่ยไฟไฟไฟ ไม่ใช่รถไฟนะ ไม่ใช่คนแบบเหมือนพี่เอกอะโอ้โหยังไม่กล้าเล่นมุกอีกนะ อ่าก็ค่อนข้างจะตรงเลยแหละคือผมไปดูแบบบ้านมาแล้ว คือผมไม่ได้เปิด นี่เปิดไม่นี่ค้างไว้เลย <laughs> มันก็มีคนทำแบบนี้หรอกถ้าคนทำแบบนี้มันโดนด่ามันก็โดนเกลียด ไม่แปลกหรอก ไม่เดี๋ยวแต่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยกัน สีขาวตัดกับสีเขียว แต่ไม่เอาสีขาวมานะ มันจะข้ามไหมเนี่ยแค่สีเขียวกับสีขาว อืมสีตัดกันได้ดูดี สำหรับเรา แต่ให้ไปสำหรับน้อง เพราะเขาก็คิดเยอะแหละ หมายถึงว่าเอาบ้านเรามาอีกแถมมันจะดัดแปลงอะไรมั่วๆอีก ตั้งแต่เอาบ้านเป็นเอมเมอรัลด์แล้วแหละ ไม่ ก็ สีขาวกับสีเอมเมอรัลด์ ก็แปลกนะแล้วก็มีคนทำด้วย แค่ว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ ของไม่เอาแล้วกัน ตอนแรกอาจจะเอาเฟอร์นิเจอร์ด้วยแหละ แต่ถ้าเกิดเอางั้น น้องว่าจะไม่ถูกแน่ เพราะน้องมีหลายสีมากเลยหน้าปกอะ เดียวกัน หน้าปกไม่เยอะนะชอบสีอะไรถ้าเกิดถามตรงอะ เขาไม่ตอบหรอก คือชอบสีอะไรกันแน่ ไม่ใช่สีแดงสีเขียว แบบเนี้ย ลูกค้าจะไม่ตอบหรอกถ้าไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนนะไม่ใช่เพื่อนของน้องนะ เพราะเขามีเพื่อนใน Roblox เยอะด้วย อือฮึ ไอ้แค่สะพานนี่แหละเป็นสะพานไม้ จะ มีคนเริ่มแต่ว่าจะเอาบ้านเนี้ย โพสต์เดียวกับน้องใช่ไหม ก็ตอบก็คือ โอ้แน่นอนแน่นอนว่า คือเลียนแบบบ้านน้องตรงเลยแหละ คือถ้าเรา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 เคยเกลียดไม่แปลก ปิดเลยแล้วกันไม่ใช้ เพราะไอ้ตรงสะพานอะรู้อยู่แล้วว่าเป็นไม้แล้วก็ อันนี้เป็นสีขาวด้วยแล้วกันตัดกันเลี่ยน นี่ไงสีขาวสีขาว และบ้านน้องก็ต้องมีอันนี้ด้วย พวก อือฮึ ก็คลาสสิกโปเลยแหละ ดูง่าย อืม แล้วผมสงสัยว่า แล้ว คือผมคิดว่าไหนดีแหละถ้าน้องเขาคลิปใหม่ปุ๊บ ก็จะถามเลยว่าอย่างเช่น ทำไมน้องเขาติดตามคนคนยูทูบเบอร์เยอะจังตอนแรกน้องติดตามเขาน้อยๆนะ พอผมโพสต์คลิปนั้นไปอะน้องเขาติดตามเยอะขึ้นเยอะขึ้น ผมสงสัยว่าน้องเขาไม่อยากให้คนอื่นรู้เหรอ ติดตามใครอยู่ ถ้าเป็นอย่างนั้น แล้ว อะไรมึง แล้วแล้วไอ้คำถามนั้นก็คือ น้องเขาดูคลิปเราอยู่ไหมเช่นดูคลิปเราตลอดเช่น ดูคลิปไหมครับไอคลิปเองนะครับน้องเขาดูไหม แต่คือถามแบบนี้นะครับจะไม่ตอบผมก็ตอบ แค่ไอ้คำ